โจรกลับใจ วัดเศวตฉัตรเป็นวัดแถวฝั่งธน ที่ทุกวันนี้ขึ้นชื่ออย่างมากในเรื่องเครื่องบริขารสำหรับพระกรรมฐาน เมื่อเกือบ100 ปีก่อน วัดนี้มีเจ้าอาวาสชื่อพระอาจารย์บุญ ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงในด้านการเทศน์ มีกิจนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมตามที่ต่างๆอยู่เสมอ คราวหนึ่ง พระอาจารย์บุญได้รับนิมนต์ไปเทศน์ที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดสมุทรปราการ สมัยนั้นการสัญจรต้องใช้เรือเป็นหลัก พระอาจารย์บุญได้นั่งเรือไปถึงวัดด่านสำโรง จากนั้นก็จ้างชาวบ้านแถวนั้น ชื่อนายดำ ให้พายเรือต่อไปยังวัดที่จัดงานเทศน์ ตามปกติต้องใช้เวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมง กว่าจะพายเรือจากวัดด่านสำโรงไปถึงวัดดังกล่าว ดังนั้นเมื่อเรือออกจากวัดด่านสำโรงแล้ว พระอาจารย์บุญและพระอีกรูปหนึ่ง ซึ่งเดินทางไปด้วยกัน จึงงีบเอาแรง ปล่อยให้นายดำพายเรือ ข้างนายดำ หลังจากที่พายเรือได้สักชั่วโมงเศษๆ ก็หันหัวเรือขึ้นฝั่ง เพื่อเก็บกัญชา มาหั่นและสูบอย่างสบายอารมณ์ เมื่ออิ่มเอมใจแล้วก็กลับไปที่เรือ แล้วพายต่ออย่างมีชีวิตชีวา ปากก็บอกเป็นระยะระยะว่าใกล้ถึงแล้ว หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง เรือก็จอดเทียบท่า เมื่อพระอาจารย์บุญตื่นขึ้นมา ก็พบว่าเรือกลับมาอยู่ที่วัดด่านสำโรง ตรงจุดเดียวกับที่ได้ลงเรือเมื่อ 2-3 ชั่วโมงที่แล้ว พระอาจารย์บุญโกรธเป็นกำลัง ตะโกนไปที่นายดำว่า มึงอยู่ที่ไหนมาก่อน ก่อนจะย้ายมาที่นี่ นายดำตอบว่า แถวหัวรอ อยุธยาครับ พระอาจารย์บุญสั่งว่า งั้นดูข้าดีๆ เมื่อนายดำทำตามคำสั่ง ก็เห็นแผลเป็นที่หน้าผากพระอาจารย์บุญ ยาวถึง4 นิ้ว พระอาจารย์บุญถามว่า มึงรู้จักเสือบุญที่อยุธยาไหม นายดำตอบว่า รู้จักครับ ข้านี่แหละเสือบุญ มึงต้องพายเรือไปที่วัดบ้านก่อนสว่าง ไม่งั้นตาย พระอาจารย์บุญประกาศ ทันทีที่ได้ยินอาญาสิทธิ์ นายดำรีบหันหัวเรือและพายอย่างไม่คิดชีวิต ในที่สุดก็พาพระอาจารย์บุญมาถึงที่หมายก่อนสว่างทันงาน พระอาจารย์บุญไม่ค่อยชอบเปิดเผยอดีตของตัวเองมากนัก แต่บางครั้งก็จำเป็นต้องทำเพื่อให้งานสำเร็จ เสือบุญเป็นโจรที่มีชื่อกระฉ่อนทั่วอยุธยา บุกปล้นเป็นอาจิน คราวหนึ่ง ขณะที่กำลังจะเล้นกายออกจากบ้านที่ปล้นเสร็จ เจ้าของบ้านซึ่งแอบอยู่หลังประตู ได้เอาขวานจามหัวเสือบุญ คมขวานเปิดหน้าผากเป็นแผลใหญ่ แต่เสือบุญรอดมาได้ เพราะกระโจนลงน้ำเสียก่อน และซ่อนตัวอยู่ใต้ผักตบชวากอใหญ่ คืนนั้นทั้งคืนเลือดไหลไม่หยุด เสือบุญจึงบริกรรมคาถาเพื่อสมานแผล รุ่งสาง กระแสน้ำพาเสือบุญและกอผักตบชวามาที่หน้าวัดแห่งหนึ่ง เสือบุญกระเสือกกระสนไปขอความช่วยเหลือจากสมภาร เสือบุญสัญญาว่าหากรอดตายจะบวชพรรษาหนึ่ง เผอิญสมภารเป็นหมอยาจึงช่วยรักษาเสือบุญจนหาย เสือบุญได้บวชตามสัญญาที่วัดเศวตฉัตร พรรษานั้นทั้งพรรษา พระบุญตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ทั้งธรรมและวินัย สวดมนต์จนแคล่วคล่อง ออกพรรษา พระบุญก็ยังไม่สึก เพราะจิตใจใฝ่ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาเสียแล้ว ในเวลาไม่นาน พระบุญก็ได้กลายเป็นพระนักเทศน์ที่สามารถ ขณะเดียวกันก็ก้าวหน้าในการศึกษาธรรม จนเป็นเปรียญ5ประโยค และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในที่สุด พระกับโจรนั้นอยู่ตรงข้ามกัน เหมือนนรกกับสวรรค์ แต่บางครั้งก็เกี่ยวเนื่องกันอย่างใกล้ชิด ดังชีวิตของพระอาจารย์บุญ หากไม่ประสบเคราะห์กรรมจวนตาย เสือบุญก็คงไม่หันหน้าเข้าวัด แต่จุดพลิกผันสำคัญในชีวิตของเสือบุญ น่าจะอยู่ที่เมตตาของสมภารที่รักษาเขาจนหาย หากสมภารท่านนั้นเพียงแต่กระซิบให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาจับเสือบุญก็คงไม่มีใครว่าอะไรท่าน คนสมัยนี้ดูเหมือนจะนิยมใช้วิธีนี้เพราะปลอดภัยดีและไม่เปลืองตัว แต่สมภารท่านเห็นว่าการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเป็นเรื่องสำคัญกว่า ที่สำคัญท่านเห็นว่าคนเรานั้นกลับตัวกลับใจได้ แม้จะเร็วแค่ไหนก็สามารถเป็นคนดีได้ ใช่ว่าจะต้องกำจัดหรือฆ่าให้ตายสถานเดียว แล้วพระอาจารย์บุญก็ได้พิสูจน์ว่าเมตตาของสมภารนั้นไม่สูญเปล่า พระอาจารย์บุญแม้จะเข้าวัดเมื่อวัยฉกรรจ์แล้ว แต่ท่านก็ได้รับใช้พระศาสนาหลายสิบปี ท่านมรณภาพปีพ.ศ. 2500 หลังจากที่ครองวัดนานถึง 44 ปี จากหนังสือ ลำธารริมลานธรรม